มันมีผักเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องการกำลังกายเพื่อจะไปดูอลิสค่ะ ในกรุงโตเกียวไม่มีใครอยู่เลย เหลือเขาอยู่ 3 คน แล้วเหตุการณ์ก็บีบบังคับให้เขาเข้าร่วมเล่นเกม
ต้มจับฉ่ายแบบบ้านๆเลย บ้านๆแบบบ้านๆอาม่าอาม่าทำแบบนี้
สวัสดีค่ะ พบกับแดงแจ๊สในกับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazzอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีเมนูต้มจับฉ่ายค่ะ ต้มจับฉ่ายนี่เป็นเมนูที่อยากจะนำเสนอในช่วงที่บอกว่า ถ้าคุณอยู่ในช่วงกักตัวโควิดรอบที่2นะคะ เมนูต้มจับฉ่ายนี่เหมาะมากกับครอบครัวนะคะ กินแล้วให้ทั้งพลังกายและพลังใจ เมนูนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ยังไง มันมีผักเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องการกำลังกายเพื่อจะไปดูอลิสค่ะ เพราะว่า Alice in Borderland ตอนนี้กำลังฮอตฮิตที่สุดเลยใน Netflix นะคะ เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดนะคะ การดิ้นรนเอาชีวิตรอดของคนญี่ปุ่นที่อยู่ในโตเกียว ซึ่งเป็นโตเกียวที่ไร้ผู้คนแล้วก็รกร้างนะคะ เพราะฉะนั้นตัวละคร 4 ตัวนี้นะคะ ที่โดดเด่นนะจริงๆแล้วมีหลายตัวมากเอาพูดถึงพระเอกคนแรกก่อนอาริสุค่ะ อาริสุนี่นำแสดงโดยเคนโตะยามาสกินะคะ ก็ดูแรกๆก็เหมือนว่าจะไม่หล่ออะไรเงี้ยดูไปดูมาก็หล่อเหมือนกันนะคะ ครอบครัวเนี่ยร่ำรวยนะคะ ไม่ต้องทำงานก็มีกิน เธอก็เลยเล่นเกมทั้งวันค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีทักษะในการเล่นเกมที่เก่งมากนะคะ หาตัวจับยากทีเดียว ส่วนคนที่2เพื่อนของเขานะคะ โจตะค่ะ โจตะนี้ครอบครัวก็คุณแม่เนี่ยคลั่งลัทธิอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ทำให้คุณลูกเนี่ยต้องอยู่กับแบบว่าเป็นคนเคร่งศาสนาไปด้วย จะเป็นลัทธิอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เป็นคนหัวอ่อนนะคะ อีกคนนึงก็คือคารุเบะค่ะ คารุเบะนี่คือเป็นบาร์เทนเดอร์ที่แบบว่านิสัยออกนักเลงนิดนึงไม่กลัวใคร แล้วก็ใช้กำลังมีอะไรตัดสินใจก็คือใช้กำลังในการตัดสินนะคะ แต่จริงๆภายในจิตใจแล้วเป็นคนอ่อนโยนมากๆค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะนางเอกของเราค่ะนำแสดงโดยทาโอะทัตสึจิยะนะคะ คนนี้เขาเป็นจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นนักปีนเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีทักษะในการปีนป่ายเก่งมากแบบโห เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ เรียกว่าต้องมาใช้กำลังใช้การปีนป่ายในเกมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องของ Alice in Borderland มันเกิดขึ้นได้ยังไง อยู่ๆนะคะ 3 หนุ่มไปอยู่ท่ามกลางกรุงโตเกียวแล้วสักพักหนึ่งมันก็ไร้ผู้คนค่ะ ก็คือในกรุงโตเกียวไม่มีใครอยู่เลย เหลือเขาอยู่ 3 คน แล้วเหตุการณ์ก็บีบบังคับให้เขาเข้าร่วมเล่นเกมเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ โดยเกมเนี่ยจะมีเลเวลความยากนะคะ ก็คือโพดำใครได้เกมโพดำเนี่ยก็คือจะเป็นเลเวลที่ต้องใช้กำลัง ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยเหมาะมากกับเกมนี้ เพราะว่าปีนป่ายเก่งมาก เพราะฉะนั้นต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายในการที่จะต่อสู้และผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ ส่วนคุณจับได้ไพ่ถ้าเป็นโพแดง โพแดงนี่คุณรู้อยู่แล้วเนาะ มันเป็นรูปหัวใจ เพราะฉะนั้นเกมมันก็ บีบหัวใจค่ะ มันเล่นกับความรู้สึกและจิตใจของมนุษย์ค่ะ ส่วนดอกจิกนะคะ ดอกจิกนี้จะเป็นเกมที่ต้องเป็นทีมเวิร์คค่ะ คือเป็นทีมเวิร์คที่ต้องใช้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นการร่วมมือซึ่งกันและกันจะเป็นสิ่งชี้เป็นชี้ตายสำหรับเกมนี้ค่ะ ส่วนเกมสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณได้ไพ่ข้าวหลามตัดนะคะ ก็จะเป็นเกมที่ต้องใช้สติและปัญญา โอ้โห แต่ละตอนนะ คุณไปดูสนุกมาก ดิฉันดูนะคะ ต้องบอกว่าใครดู Alice in Borderland ต้องดูตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 8 รวดเดียวค่ะ ก็คือดูตั้งแต่ค่ำคืนนั้นไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ คุณจะดูจบไม่มีการพักเบรกว่าดู 4 ตอน 3 ตอนไม่มีค่ะ ต้องดูรวดเดียวจบมันถึงจะสนุกนะคะ ก็ฝากติดตามใน Netflix นะคะ สนุกมากๆค่ะตอนนี้ และตอนนี้ก็มาถึง การทำเมนูต้มจับฉ่ายของเราดีกว่าค่ะ เป็นเมนูที่ คนต้องชอบกินผักนะคะ เพราะว่าจะใช้ผักเยอะมาก จริงๆแล้วจับฉ่ายมันก็คือจับอะไรมาใส่ก็ได้ ผักอะไรที่เราชอบก็จับมาใส่มาต้มนั่นแหละนะคะ วันนี้ก็มีผัก อันนี้ก็จะเป็นผักโขมนะคะ เราก็จะทำเนี่ยค่ะ ผักโขมเราจะหั่นก้าน ถ้าก้านมันหนาหน่อยก็แบ่งครึ่งนะคะ ผักโขมแล้วก็มีคะน้าอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีขึ้นช่าย มีคะน้า มีขึ้นช่ายนะคะ ผักโขมคะน้าขึ้นช่าย เนี่ย อันเนี้ยต้องมีนะในจับฉ่าย แล้วก็นี่ค่ะ มาดูค่ะ มีกะหล่ำปี มีผักกาดขาว แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ แช่น้ำให้นิ่มแล้วก็หั่นแบบนี้นะ และอีกอันหนึ่งที่ จะต้องมีนะคะ ก็คือหัวไชเท้านะคะ แต่ตอนเนี้ยหัวไชเท้าเนี่ย แดงแจ๊สเอาต้มกับน้ำซุปไป เดี๋ยวจะพาไปดู แล้ววันนี้นะคะจะต้มจับฉ่ายใส่หมู3ชั้นนะคะ ต้ม แล้วก็นี่มีกระเทียมสับนะคะ เตรียมไว้ผัดนะคะ ในระหว่างที่เราเนี่ยทำผักรอเนี่ย แดงแจ๊สอยากให้คุณผู้ชมตั้งน้ำซุปเอาไว้ก่อนเลย ระหว่างที่คุณผู้ชมล้างผักต้องบอกนิดนึงว่าเวลาทำผักสำหรับต้มจับฉ่ายคุณผู้ชมแช่ผักด้วยน้ำยาล้างผักผลไม้นะคะ จะได้สะอาดแช่ไว้สัก10นาทีนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ แช่ไว้สัก10นาทีแล้วค่อยเอามาหั่นมาตัดมาทำนะคะ เพื่อความสะอาดของครอบครัวเรานะคะ อันนี้ก็มาดูค่ะ เนี่ยค่ะ ในระหว่างที่เราทำผักนะคะ เราจะทำน้ำซุปเอาไว้ ถ้าเราทำน้ำซุปนะคะ ก็ให้ใช้เนี่ยค่ะ ซื้อซี่โครงหมูแบบนี้นะ มาสักหนึ่งเนี่ยค่ะ กระดูกหมูอย่างนี้นะ เนื้อเยอะๆเลย เนี่ยชิ้นเนี้ยเราลงทุนหน่อยนะ แค่20กว่าบาทเองเนี่ย เนื้อเยอะมากเนี่ยต้มน้ำซุปนะ แล้วก็ มันจะทำให้ต้มจับฉ่ายเราเนี่ยอร่อยมากขึ้นมากกว่าเราใช้น้ำเปล่านะ แล้วก็ตัวเนี้ยเราจะเอาออกก่อนก็ได้นะคะ เวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาออกใส่จานไว้ก่อน เนี่ยเราจะเห็นว่ามี
ตัวหัวไชเท้าด้วย แต่หัวไชเท้าเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยเอามาต้มในน้ำซุปเลยนะคะ ไม่ต้องไปผัดก็ได้ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำซุปเราหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ หวานจากผักธรรมชาติค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำเริ่มวิธีทำต้มจับฉ่ายค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้มจับฉ่ายนะคะ มันขึ้นชื่อว่าต้มนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องผัดนะคะ <laughs> เราถึงค่อยเอาไปต้มนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มจากการที่ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะสำหรับผัดนะคะ เราอาจจะต้องแบ่งผัดสัก3ครั้งนะคะเพราะดูแล้วผักเราอาจจะเยอะกระทะเราก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะ ให้กระเทียมหอมๆหน่อยเพราะว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยนะ มันอยู่ตอนที่เราผัดผักนี่แหละค่ะ เราก็ใส่ลงไป เนี่ยมันจะได้น้ำมันจากตัว อันนี้ด้วยนี่แหละ ให้หมูมันสุกจนแบบว่า เปลี่ยนสีนิดหน่อย เกรียมๆนิดๆก็ได้ค่ะ แต่ไม่ได้เกรียมแบบไหม้นะ ให้มันเปลี่ยนสีสักหน่อยอะค่ะ ผักที่เราจะผัดนะคะ เราก็จะใช้ผักที่เป็นผักโขมหรือไม่ก็เป็นคะน้าซึ่งเป็นก้านผัดก่อนนะคะ เพราะเราจะได้เอาไปต้มรอในหม้อก่อน นะคะ เพราะก้านมันอาจจะแบบว่าสุกช้า นะคะ สามชั้นเริ่มเซ็ตตัวเราก็เริ่ม ปรุงได้ค่ะ เราใส่น้ำมันหอยลงไป 1ช้อนก่อนนะคะ ใส่ลงไปก่อน ก็เดี๋ยวเราใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ ทำไมมันออกรูตรงนู้นเหรอ ทำไมรูเขาอยู่ข้างบนล่ะ 1ช้อนแล้วก็ใส่นี้ด้วย1ช้อนค่ะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยเราน้ำตาลทรายเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ตอนสุดท้ายนะ น้ำตาลทรายเวลาเราผัดอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย อันนี้เราใส่ซอสใส่อะไรต่างๆ เพื่อให้หมูเราเนี่ยมี หมูสามชั้นเรามี รสชาตินะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ผักได้แล้ว ผักเนี่ยเราผัดรวมกันได้เลยนะ อันนี้เราผัดผักโขมก่อน เนี่ยจะเห็นว่าจะมี ขึ้นช่ายอยู่ด้วย ก็ปนเนี่ยนะคะน้าปนคะน้าไปเล็กน้อย
กระทะใหญ่เท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะ ผักเอาที่กระทะผัดได้ง่ายๆ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ ใส่น้ำตาลทรายได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเพิ่มอีก1ช้อนนะคะ เพื่อปรุงผักนิดหน่อยนะ ลืมบอกค่ะ ตอนที่คุณผู้ชมเนี่ยต้มน้ำซุปนะ คุณผู้ชมใส่เกลือไปสักหน่อยนะ ใส่เกลือไปสัก1ช้อนชานะคะ เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมีรสชาตินิดนึงเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอมันเริ่มผักเริ่มสลดนะคะ เขาก็จะ ยุบลง แล้วก็น้ำซุปเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ตอนที่เราผัดเนี่ยนะคะ นี่อย่างนี้ค่ะ เพื่อช่วยให้ผักเราแบบว่า สลดขึ้นนะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะสำหรับตัวต้มจับฉ่ายนะ เราจะเติมซีอิ๊วดำหวานนะ ไปสัก1ช้อนนะคะผงฟรุ้งฟริ้งค่ะ ใส่ไปสักครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ ตักผัก ใส่หม้อได้เลย นี่ค่ะ ถ้าเราทำน้ำซุปไว้นะ ทำประมาณสัก น้ำเนี่ยใส่แค่ครึ่งหม้อพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราผัดผักเนี่ยมันก็จะมีน้ำที่ออกจากผักมาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องใส่น้ำซุปเยอะ ครึ่งหม้อ น้ำซุปก็จะได้เข้มข้นด้วย ค่ะ นี่นะ เราก็ตั้งไว้รอ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผัดผักต่อไปอีกนะคะ มาผัดอีกกระทะหนึ่งนะ เราจะเอาตัวเห็ดหอมนะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันก่อนเลย เราก็ใส่ตัว สามชั้นลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ จะใส่3ชั้นหรือว่าจะใส่เป็น ซี่โครงหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่อยากจะทานนะ บางคนเขาก็จะใส่เต้าหู้ด้วยนะคะ เต้าหู้แข็งเนี่ยแหละค่ะ เต้าหู้ขาวนะคะ เอามาหั่นแล้วก็เอามาทอดน้ำมันก่อนนะ เอามาทอดก่อนแล้วก็ค่อยใส่ลงไปในหม้อ อันนี้จะอร่อยนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่นะ วันนี้ทำแบบว่าแบบบ้านๆเลย ต้มจับฉ่ายแบบบ้านๆเลย บ้านๆแบบบ้านๆอาม่า อาม่าทำแบบนี้ <laughs> นะ <laughs> เราปรุงหมูก่อนค่ะ เหมือนเดิมเลย 1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อน แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ 1ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป เมื่อกี้เรายังเหลือผักประเภทก้านอยู่นะคะ ก็คือคะน้า นะ เราใส่ลงไป เนี่ย โอ้โห ก้าน เวลาซื้อคะน้ามาทำต้มจับฉ่ายนะ เอาแบบที่เป็นก้านอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ มันจะอร่อยเวลาต้มนะ เราก็ใส่ลงไป ถ้ามันยังแบบว่าพอที่จะลงไปได้อีกนะคะ ก็ใส่ลงไป ประมาณนี้ เพิ่มน้ำมันหอยบนผักหน่อย อีกสัก1ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย 2ช้อนชานะ ต้องบอกว่าเครื่องปรุงเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้ไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่า บ้านไหนผักน้อยก็ต้องเครื่องปรุงก็ต้องลดหลั่นกันไปนะ ต้องปรุงเอาเองนะ แต่อันนี้แบบว่าทำ หม้อประมาณหนึ่งหม้อใหญ่ มันก็จะต้องปรุงประมาณนี้นะ ก็ให้รู้แล้วกันเนาะว่ามันปรุงอะไรผัดยังไง แล้วก็ ไปลดอัตราส่วนกันเองนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำซุปลงไปหน่อยเนาะ ค่ะกระทะที่2นะคะ ก่อนที่เราจะ เอาผักใส่หม้อเนาะเราก็เติม ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ไปอีก1ช้อน ผักก็สลบแล้วค่ะเนี่ยเวลาสลบมันก็จะเหลือเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวไปต้มต่ออีก ก็จะยิ่งยุบลงไปใหญ่ เสร็จแล้วเราก็ ใส่หม้อเลยค่ะ เราก็จะตั้งไปเรื่อยๆ ค่ะกระทะสุดท้ายนะคะสำหรับ ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปลีนะคะเราก็ผัดเหมือนกระทะที่1ที่2เลยค่ะแล้วก็ เสร็จก็ ยกเทเลยค่ะ จริงๆจะบอกว่าเคล็ดลับของการกินต้มจับฉ่ายนะ ทำวันนี้กินพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมเหมือนไข่พะโล้อะ พะโล้ขาหมูอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องทำแบบว่า ทำวันนี้กินพรุ่งนี้เราต้องแบบว่าต้มให้ผักมันแบบว่าเปื่อยแล้วก็ หมูสามชั้นต่างๆเนี่ยมันเข้าเนื้อทุกอย่างเลยนะเครื่องปรุงนะ มันก็จะเข้าเนื้อผักเข้าเนื้อของหมูสามชั้นทั้งหมดเลย มันจะอร่อยมาก
ประมาณนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะตั้งต้มจับฉ่ายนี้ไว้นะคะอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตักชิมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็หลังจากที่เรานะคะเคี่ยวต้มจับฉ่ายไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะเราก็ลองมาชิมรสกันดูค่ะ
ผักก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะเนี่ยค่ะต้มจับฉ่ายของเรานะคะ สีก็จะต้องประมาณนี้ ให้ดูน้ำซุปค่ะว่าโหนี่ น้ำซุปดิฉันนะ น่าทานมาก น้ำซุปนะต้องสีแบบนี้นะแล้วก็ต้มจับฉ่ายนะคุณผู้ชมอย่าให้มันมันมากนะการต้มอะไรที่มันมากๆเนี่ยมันจะกินแล้วมันจะเลี่ยนมันจะไม่อร่อยนะเพราะฉะนั้นให้มันมีความ พอดีพอดีนะเวลาผัดก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเดี๋ยวเราลองชิมน้ำซุปเรานะ
โอ้โหคุณผู้ชม
คือไม่รู้ว่าจะให้แบบอร่อยเบอร์ไหนว่างั้นเถอะ เอาไปเบอร์10เลย มันอร่อยมาก น้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมนะคะ มีทั้งรสหวานจากผักแล้วก็มีรสของเครื่องปรุงแบบว่าความเค็มพอดีนะคะ คือต้มจับฉ่ายเนี่ยเราจะไม่ออกเค็มนะ มันจะต้องออกรสชาติกลมกล่อม แต่ก็มีหวานหวานนำของผักต่างๆนะคะ แล้วก็มีรสขมนะคะของผักโขม อันนี้ต้องมีนะ มีรสขมปลาแรมปลาแรมปลายลิ้นนิดๆนะคะของผักโขม มันก็คืออร่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะจบกันบนหม้อนี้นะคะ ก็เพราะว่าจะบอกว่าถ้าให้อร่อยกว่านี้ก็คือต้องกินพรุ่งนี้ค่ะ ค้างคืนไว้เลยค่ะ พรุ่งนี้จะอร่อยกว่านี้นะคะ วันนี้ก็จะจบคลิปนะคะ ต้มจับฉ่ายนะคะ ไว้นะตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ masspotato Channel ค่ะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ กับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazz นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาฝากกดไลค์เอาฝากกดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กระดิ่ง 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 จะได้เจอกันบ่อยๆ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ